ถอยหน่อยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
พ้นเส้นหน่อยนะครับ
ลีลาเขาเองไม่ได้แตกต่างตอนที่เวลานั่งนั่งไม้ ไอ้ตัวจริงหน้าตาดีกว่าในทีวีเยอะเว้ย เอาไปก่อนครับ อ่าถอยก่อนเลย อ้าวแล้วก็มาที่อมรินทร์ยาวดำผู้รักษาประตูทีมชาติไทยและท่าดี อ้าวต่อครับต่อครับ อมรินทร์ยาวดำต่อแล้วก็ไม่ได้เรื่องโอ้โหผู้ช่วยผู้สอนนี่ก็สอนจังฮะเชิญข้างหน้าฮะเชิญข้างหน้าฮะ เป็นไงฮะ วรรณาบัวแก้ว วรรณาบัวแก้วครับวรรณา โอ้โห เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะแม่นี่ครับไปกระแทกลูกของอมรินทร์ยาวดำครับเข้าแก่นไปเลย แล้ววรรณาตัดสินใจอีอี โอ้โห โอ้โห
เปตองเนี่ยดูแล้วเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วยาก
อ่า ฮะ
ยากมากนะครับ
โอ้
ไม่มีตัวแปรเลย นะครับไม่มีตัวแปร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณสุพจน์ ไปทำความเข้าใจออนอุมา ออนอุมา โอ้โหรีบไปทำไม เชียร์พุตาน
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วก็ดูแล้วเหมือนง่ายดูแล้วเหมือนง่ายแต่เวลาพโยนจริงแล้วมันโยนไม่ออกลูกมันจะเข้า
แล้วก็ดู
ตองแล้วนี่
แปดปีแล้วครับที่ตกโลกแรกครับบอลโลก เอามาแล้ว
เปตองแล้วนี่แรงกิ้งของผู้หญิงนะฮะเราเป็นแชมป์โลกเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงนะฮะ
เอาอภิเชษพุทธาโอ้โห
เอาอีกแล้ว
อภิเชษพุทธาวันนาวันนาบัวแก้ว
วันนา
ไม่ได้ไหนโค้ชเตรียมมาตั้งหกคนนะโค้ช
นะผมเนี่ยแหละ
อ่าท่านปาลบ
แต่โค้ชไม่ได้เพราะต้องเป็นกลาง
ท่านปาลบโค้ชไปไหนครับ ดูท่าทางเลย
โอ้
โอ้โห
ต้องมีครั้งที่สามแน่อย่างนี้
เออ
ต้องมีครั้งที่สามแน่เลย
โอ้โห โอ้โห นี่นะ โอ้โห
เอาสามลูกครับ
อ้าวเรียบร้อยฮะเอาโยนทิ้งครับโยนทิ้ง แล้วทีมวอลเลย์บอลหญิงนะครับก็ชนะทีมฟุตบอลชาย ต่อไปศิลปินตลกครับ
ขอเสียงตบมือครับ
เชิญ ชวนชื่น